ได้แล้วทุกคน วิ่งตาแตกเลยนี่เลย สวยมาก อันนี้ที่เอาก็เป็น 12 Pro Max นะคะ 256 สีทองนะ รอบนี้จัดสีทอง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนนะคะพลอยกับไนท์นะคะ อุ้ยวันนี้น่าวอกมากเลยอะ รีบจัด เรากำลังจะไปไหนกัน
ซีคอนสแควร์
ไปทำอะไร
พาหมาไปดู iPhone 12
เย้ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดู iPhone นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ วันนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันนะ เพราะว่าไม่ได้จองนะ
มีอยู่แค่3เครื่อง
ใช่ เขาบอกว่าให้รีบมาโทรไป
เขาบอกว่า walk in
บอก ใช่ โทรไปถามเขา เขาบอกว่าให้รีบมาครับ พี่เหลืออยู่3เครื่อง ถ้าเกิดทันก็ได้มาครอบครองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนไปชมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องของเราสองคนด้วยนะคะ อยากให้ review อะไรหรือว่าอยากให้ไปเที่ยวที่ไหน อยากให้แกล้งอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยังไงฝาก เราสองคนด้วยนะนี่เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้ก็คือเราจะรีบเหยียบโอ้ลิ้นลวนละ รีบจัด รีบเหยียบไปเลยนะคะ เดี๋ยวรอถึงแล้วกันเนาะตอนนี้รีบมาก <laughs> 3เครื่องต้องทันสิ แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ รีบเดินสิ
เดี๋ยวให้เดินไปชั้นเลย
เราก็
ห้างเพิ่งเปิดด้วย
ไม่รู้จะทันไหม วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวขอตัววิ่งก่อนนะ
เนี่ยสิ่งที่
ตรงนี้เลยใช่ปะ นี่นะที่เราจะมาซื้อมันใช่ปะนะเอ้ยเราเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราไม่ต้องทำ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเรารีบไปก่อน ประเด็นคืออะไรรู้ไหม มาผิดฝั่งแล้วเขาบอกว่าเครื่องหมด ไม่มีเครื่องไม่รู้จะได้ไหมเนี่ย ก็เลยจะต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลุ้นมาก เดินลัดร้านมา ตรงไหนนะ
นู้นเลย
แล้วเราอยู่ฝั่งนี้เราต้องวิ่งไปฝั่งนู้น คือแม่งแบบว่า
คนละฝั่งกันเลยอ่ะ
เหมือนอยู่ใต้กันเหนือ
เวอร์เวอร์เวอร์
<laughs>
เวอร์ไป
โอ้ย แล้วถ้าเกิดไปเขาบอกว่าหมด
มันไม่ใช่ของเรา
เฮ้ย วิ่ง เนี่ยเหรอตรงนี้เหรอ โอ้ งั้นกูหยุดก่อนนะขี้เกียจถือ
A few moments later.
ถึงแล้วดูบรรยากาศคือคนเยอะมากมาตั้งแต่ จะบอกกันเลยว่าน้ำก็ไม่ได้อาบ มาแบบว่าไม่ได้จองนะคะไม่มีใบจองมา เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาด่วนเลย walk in
ใช่มาแบบด่วนเลย ยังมีว่างอยู่แล้วก็ได้สีที่ต้องการด้วยนะ รอบนี้เจ้าสีทอง256นี่แล้วเราก็ซื้อฟิล์มด้วย เดี๋ยวรอก่อน รอเขาแกะอะไรอย่างนี้ก่อน รอเครื่องมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าจะสวยขนาดไหน ได้แล้วทุกคน วิ่งตาแตกเลยนี่เลย สวยมาก อันนี้ที่เอาก็เป็น12 Pro Max นะคะ256สีทองนะรอบนี้จัดสีทอง
เครื่องภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ
ภาษาไทยค่ะ เดี๋ยวเราก็ รอวันนี้วันที่27
Cellular ใช้งานได้ปกตินะครับ ช่อง Cellular Wi-Fi เดี๋ยว ช่อง Cellular Wi-Fi ใช้ผ่านระบบ
เหมือนมันจะ ทำให้แป้นพิมพ์ใหญ่ทำไง ใช่หนูไปเหมือนหนูว่าถ้าเป็นหนูว่าต้องมาดูไงเราถึงจะแบบ
เดี๋ยวเราเข้าไปทีหนึ่งพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
สวยมากเลยแหละ
เช็คสภาพเครื่องก่อน
ใช่ จะเสร็จแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว
เป็นไงบ้าง
อันนี้ก็ติดฟิล์มเสร็จแล้ว
อืม
สวยมากสวยมากจริงๆ คือแบบมันจะเป็นเหลี่ยมๆชอบความที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วความรู้สึกคือมันใหญ่กว่าอันเนี้ย นิดนึง
นี่11 Pro เหมือนกัน อันนี้12 Pro Max
อันนี้ 11 Pro Max อันนี้
12 Pro Max
12 Pro Max
256เท่ากัน
ใช่เหมือนกัน แต่รอบนี้เปลี่ยนมาใช้สีทอง
สวย สีทองสวย สวยมาก
ใช่ พอรอบนี้เราใช้สีเขียวไปแล้วไง มันโทนมืดแล้วไง ก็เลยอยากเปลี่ยน แต่ส่วนถามเรื่อง iPhone ใช่ไหมว่า ลูกเล่นยังไง อย่าถามเหมือนเดิม
<laughs> แต่โชคดีวันนี้มาเข้าวันแรก
เหมือนเดิม
แล้วก็ได้เครื่องที่ถูกใจ
ใช่
สีที่ถูกใจ
เพราะว่าไม่ได้จองด้วย
ไม่ต้องจองเลย
แล้วคือดูความกล้อง
โอ้ชัดอะ
กล้องมันโคตรชัดอะ ไม่ต้อง review อะไรมากเนาะ ก็ราคาใช่ไหมที่ซื้ออันนี้จะเป็น 12 Pro Max 256 อยู่ที่ราคา
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
43,000ค่ะ 43,000 นะคะ แล้วก็ไม่แถมหัวชาร์จ
43
ต้องซื้อหัวชาร์จแยกต่างหากอีก690 บาท นี่ ซื้อแยกจริงๆ พอถ้าเกิดมันไม่แถมกูก็ไม่มีอะไรชาร์จอะ คือยังไงก็ต้องซื้ออะ แล้วก็ประเด็นคือเขาขายเคสในราคา 1,700 แล้วรู้ไหมเคสเป็นยังไง
โหด
เคสใสอะอีดอก ไม่ได้แถมเงินกูหรอก
ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไป
ใช่
ดูเรื่องรายละเอียดอีกนิดนึง
ใช่ อันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยว
กลับบ้านกัน
มาแล้วนะคะ อันนี้ก็ถึงตั้งแต่เย็นแล้วนะ ก็คือไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ที่ได้อัดคลิปให้ดู นี่เลย สวยมาก อันนี้คือแบบ iPhone 12 นะคะ Pro Max นะ สีทองนะคะ ความจำ 256 นะคะ นี่เลย แต่จะบอกว่าด้านในกล่องเล็กลงนะ เล็กลงกว่า 11 Pro Max เล็กลงเลย รักโลกนะคะ แต่ไม่รักคนซื้อ นี่เลยนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เปิดมานะคะ ก็จะเจอตัวเครื่อง อันนี้ก็คือติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวตัวเครื่องเนี่ยเราค่อยดูกัน กล่องนะคะ ก็เขาแถมมาเยอะมากเลยนะ ก็มีคู่มือนะคะ กับที่จิ้มซิมนะ
สติ๊กเกอร์
แล้วก็สายชาร์จ มีแค่นี้นะคะ หมดแล้ว ไม่ต้องอะไรมาก คนก็รู้อยู่นะว่าหัวชาร์จก็ไม่แถมนี่นะคะ แล้วเราก็จะได้ทำการซื้อหัวชาร์จแยกมาอีกต่างหากนะ ในราคา 690 บาท นี่ เดี๋ยวค่อยแกะให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นใบเสร็จนะคะ ก็ทั้งหมด 44,900 บาทนะคะ ถามว่าคุ้มค่าไหมก็สำหรับตัวพลอยเองก็คุ้มค่านะ เพราะว่าเป็นคนเล่น iPhone อยู่แล้วนะคะ ใช้ Android ไม่ถนัดเนอะ ก็แล้วแต่ใครชอบ แต่ก็จะมา review ตามที่แบบ เราใช้มาตลอดละกันเนาะอ่ะก็ดูนี่ ดูขอบเขิบเพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้โอเคมาก เพราะว่าชอบมันออกทรงคล้ายๆ iPhone 5 นะคะ คล้ายๆกัน เหลี่ยมเหมือนกัน สวย แล้วก็กล้องด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเหมือน 11 Pro Max เลย ขนาดใหญ่ขึ้น อันนี้ก็คือแฟลชนะคะ เปิดแฟลชขึ้นมา เล่นก็เหมือนเดิมเลย iPhone เขาไม่ค่อยได้เปลี่ยนลูกเล่นอะไรมากนะ ด้านหลังก็นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ในขนาด 6.7 นิ้วนะคะ 12 Pro Max นะคะ อันนี้สีทองนะ แล้วก็ความจำนะคะ มีตั้งแต่ 128 แล้วก็เป็น 256 นะคะ ตัวของพลอยเนี่ยจะเป็น 256 นะ แล้วก็มีสูงสุดเลยจะอยู่ 50,000 กว่าบาทคือ 512 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ iOS นะคะ 14 ด้วยนะ ตัวนี้นะ กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ 12 ล้านเท่ากันเลย คือชัดมาก เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู อ่ะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนไอ้นี่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ กล้องนะคะ เดี๋ยวให้ดู คือชัดเลยอะชัดแบบ เดี๋ยวจะเนี่ยกล้องแบบสดๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ รูปที่แบบว่า ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนแรก ตั้งแต่ที่ศูนย์เลยนะโอ้นี่ไง นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปที่เราถ่ายมาตั้งแต่ที่ศูนย์เลยนะ คือดูความชัด อยากให้ดูใกล้ๆ เห็นยังคอนซีลเลอร์ตกร่องอ่ะ คือแม่งจะชัดไปไหน ชัดแบบ ดูดิ สิวเซียนอย่างเงี้ย คือชัดมากยอมรับเลยนะว่ากล้องเขาแบบเลิศจริง วิดีโอนะคะ เลิศมาก แล้วก็รูปทรงดีไซน์สำหรับพลอยเป็นคนเล่น iPhone อยู่แล้วว่าคุ้มค่า เราคิดว่ามันคุ้มไง เข้าใจไหม เนี่ย อันนี้ก็คือถ่ายวิดีโอนะคะ ก็ชัดเลยอะชัด กล้องโอเคมาก ระบบเสียงก็รู้สึกว่ามันชัดขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ iOS 14 นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะเขายังไม่ได้บอกแบบว่าบรรจุเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เปิดตัวครั้งแรกวันนี้นะคะ วันที่ 27 พฤศจิกา 2563 ก็ไปตั้งแต่กี่โมงนะ 10 โมง 10 โมงแล้วก็เริ่มเลย ก็คือลูกเล่นเนาะถามพลอยก็ไม่มีอะไรอะก็แบบเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมอยู่แล้ว Apple ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ก็คือแบบรูปทรงดีไซน์ยอมรับเลยนี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เอามาก็คือเป็น 256 นี่เลย แล้วเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่า นี่ อันนี้จะเป็นตัวเก่า อันนี้จะเป็น 12 นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูรุ่น 11 Pro Max กับ 12 Pro Max นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูกล่องก่อน นี่ บอกแล้วกล่องนะ ความบางความลายชัดเลยเห็นไหม iPhone รักโลกนะคะ แต่ว่าไม่รักคนซื้อจริงๆนะ ยอมเลย หัวชาร์จไม่มีธงไม่มีแถม นี่ ก็จะมีอันเนี้ย อุปกรณ์เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ยังจะมีหูฟังนะ อันนี้หัวชาร์จไม่แถมไม่ต้องถามถึงหูฟังนะคะ ไม่มีอยู่แล้ว คือปีหน้าน่าจะต้องประกอบกล้องเกิ้งกันเองแล้วแหละ นี่เลย ตัวเครื่องนะคะจะนี่ เรียบหรูกว่าเดิมเยอะมาก เยอะเลยอะ เยอะเลยอะ เยอะมากๆเลย ตัวนี้จะใหญ่กว่านะคะ 12 Pro Max จะใหญ่กว่านิดนึง นิดนึงไม่เยอะนะ นี่ แล้วก็จะเหลี่ยมนะคะ ด้านข้างคือจะเหลี่ยม อันนี้คือจะแบบมนๆ แต่กล้องใหญ่ขึ้นนะ ดูกล้องใหญ่ขึ้นเห็นไหม คือดูหรูหราหมาเห่ากว่านะ และส่วนลูกเล่นเหรอ คิดว่าลูกเล่นเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ย อันนี้ยังเป็นเครื่องยังใช้อยู่ ลูกเล่นเหมือนกัน iPhone เขาไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยแล้ว มันเล่นง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะพูดถึงอันนี้นะคะ 12 Pro Max นะ สมาร์ทโฟนนะคะ โทรศัพท์นะคะ เรื่องจอแสดงผลก่อนนะ หน้าจอแสดงผลนะคะ OLED 24 บิตนะคะ 16 ล้านสีเลยนะ จอแสดงผล HDR 10 นะคะ จอแสดงผล Super Retina XDR หน้าจอ Notch Display กว้าง 6.7 นิ้ว แนวทะแยงนะ แล้วความละเอียดนะคะ 1284 คูณ 2778 พิกเซล วัสดุรอบเครื่องนะคะ หน้าจอกระจกแข็งนะคะ ด้านข้างนะคะของเครื่องทำจากกระจกแข็ง แล้วก็กรอบสแตนเลสนะคะ แบบดีเลยนะ กรอบสแตนเลส steel แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์นะคะ ระบบจดจำใบหน้านะคะ ก็คือแบบจดจำใบหน้าตั้งแต่รุ่นนี้แล้วนะคะ มันมีมานานแล้วนะ อันนี้ก็คือเหมือนมันแม่นยำมาตั้งแต่รุ่น 8 แล้ว ถูกไหมอ่ะ แล้วก็ระบบหมุนภาพอัตโนมัตินะคะ ตรวจจับแสงปรับความสว่างอัตโนมัติ ตรวจจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง แล้วก็ระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัตินะคะ ขณะสนทนา ก็ระบบเซ็นเซอร์หมุนภาพนะคะ แล้วก็ความกดอากาศ คุณสมบัติกันน้ำนะคะ กันน้ำได้ชั่วคราวนะคะ กันน้ำที่ความลึกไม่เกินนะ ไม่เกินนะคะ 6 เมตร ระบบป้องกันฝุ่นละออง ป้องกันรอยนิ้วมือ แต่พูดถึงนิ้วมือไม่ผ่าน ส่วนตัวมันไม่ได้ป้องกันอะเยอะ เยอะเลยอะคือดิ เนี่ย แต่คือเราก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าเราสาวก iPhone อยู่แล้ว ถ้าไม่สาวกก็คือเราคงไม่อดหลับอดนอนนะคะ ไปซื้อตั้งแต่เช้า นี่เลย มีสีให้เลือกถึง 4 สีเลยนะคะ มีสี blue สี grey สี gold silver นะคะ ชอบแบบไหนนะคะ เลือกเลย ส่วนพลอยที่เลือกมาก็จะเป็นสีทองเลยนะคะ สี gold นะ สีนี้เลย อุปกรณ์นะคะ กล่องเกิ่งโอเค สำหรับนี่เลย ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น review ของตัวเองนะ ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ที่ใช้แล้วรู้สึกยังไงนะ เพราะว่าเป็นคนที่ติด iPhone นะคะ ไปใช้ระบบอื่นไม่ได้เลย ติด iPhone อยู่แล้ว แต่ว่าเพราะว่ามันเสถียรแล้วมันใช้ง่ายที่สุดสำหรับเรานะ แล้วก็ติดตามตั้งแต่ iPhone 4 อะยัน iPhone 12 อะคิดไหมล่ะแฟนพันธุ์แท้นะ รู้สึกต้องได้เป็นแฟนเพจแล้วแหละนะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะ iPhone รับรู้ไว้นะคะ หัวชาร์จให้หนูฟรีๆก็ยังดีนะ <laughs> ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ ลองดูเนาะ บางคนอาจจะแบบไม่ชอบว่ามันไม่ต่างกัน มีหลายคอมเมนต์นะ พวกเพื่อนอย่างเงี้ย ก็บอกว่าไม่ต่างกัน มันก็ยังใหม่อยู่จะเปลี่ยนทำไม คือความชอบของเราไม่เหมือนกันเนาะ ว่าบางคนอาจจะมองว่าอันนี้มันไม่มีที่ติหรอก แต่คือเราไม่ได้เอามาติ แต่แค่ความคิดส่วนตัวนะคะ อันนี้คือ review ส่วนตัวเลยนะ ไม่ได้จะมาแบบว่าบัฟเขาหรือว่าอะไรนะ ส่วนตัวก็ยังยืนยันว่าจะใช้เหมือนเดิมนะคะ